สวัสดีครับ ขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่ด้านหน้าห้องบริจาคโลหิตของโรงพยาบาลลำปาง หลังจากที่เมื่อคืนได้รับข้อมูลจากเพื่อนคุณโสภา กันทา ที่เรียนพยาบาลที่วิทยาลัยพยาบาลสวนปรุงเชียงใหม่ รุ่นที่ 1 ร่วมกับลุงแดงได้แจ้งว่ามีญาติของเพื่อนชาวคริสเตียนด้วยกัน มานอนป่วยที่โรงพยาบาลลำปาง คุณยายทองสุข อายุ 93 ปี ขณะนี้เลือดออกทางลำไส้ไหลไม่หยุด และต้องการเลือดจำนวนมาก เพื่อที่จะไปช่วยชีวิตคุณยาย ก็ขอลุงแดงได้ช่วยดูแลในเรื่องนี้ด้วย เมื่อได้รับเรื่องลุงแดงก็ถือโอกาสมาบริจาคโลหิตในเช้าวันนี้ เพื่อให้คุณยายทองสุข และก็เชิญชวนหลายๆ ท่านมาร่วมบริจาค ซึ่งหลายคนมีความประสงค์ที่จะมาร่วมบริจาคด้วยในวันนี้ ลุงแดงจึงขอให้คุณยายทองสุขได้รับเลือดและมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เราไม่รู้จักกัน แต่ด้วยพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้า ในฐานะที่ลุงแดงเรียนที่โรงเรียนพรินซ์รอยาวิทยาลัย จังหวัดเชียงใหม่ เป็นโรงเรียนคริสเตียนโตมาด้วยคำสอนของพระเจ้า ก็เลยอยากขอร่วมด้วยช่วยเหลือคุณยายในครั้งนี้ ขออานิสงส์แห่งบุญนี้ให้คุณยายแคล้วคลาดปลอดภัย และทุกท่านได้รับอานิสงส์แห่งบุญนี้ร่วมกันนะครับ พี่น้องชาวไทยครับ